สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่อง niwattasawang นะครับ หรือโน๊ต ศาสตรานะครับ ช่องที่แบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับมีดหมอพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ มีดแท้ดูยังไงนะครับ มีดที่เล่นหาตามมาตรฐานสากลดูตรงไหนนะครับ ก็ ใครต้องการศึกษาเรียนรู้เนี่ยก็ติดตามได้ที่ช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มากันที่ มีด ขนาดปากกานะครับ มีดปากกาหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ มีดปากกาหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน ซึ่ง มีดหลวงพ่อบุญมีเนี่ยพวกงานพยุหะแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้าง หายากนะครับ หายากนะครับ เพราะว่า งานช่างพยุหะเนี่ย ทางวัดเขาสมอคอนเนี่ยต้องไปว่าจ้างนะครับ ต้องไปสั่ง ชิ้นงานแบบนี้นะฮะชิ้นงานแบบนี้ มาจาก พยุหะนะครับยุคแรกๆเนี่ยก็จะเข้าเล่มทำอะไรมาเลย ตอกลายมาจาก พยุหะเลยนะครับ แต่พอมายุคต่อๆมาเนี่ย ช่างวัดเขาสมอคอนเนี่ยก็จะมาเข้าเข้าใบมีดเองนะครับ แต่วัสดุต่างๆเนี่ยก็จะมาจากพยุหะทีเนี้ยระยะทางจากพยุหะถึง เขาสมอคอนเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเดินทางค่อนข้างลำบากนะครับ คือรถเรือแล้วก็มีแล้วนะครับ แต่ว่าการจะไปมาหาสู่กันแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือน เส้นทางมันไม่สะดวกสบายเหมือนสมัยนี้นะครับทำให้การสั่งงานพยุหะแบบนี้ คือสั่งมาได้ไม่เยอะเท่าที่เท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยุคหลังๆนี้ก็จะ แยกชิ้นส่วนมาแล้วก็ช่างวัดเขาสมอคอนก็จะมา มาทำเองมาใส่เองนะครับทำให้งานช่างวัดเขาเนี่ยบางคนเนี่ยจะพบว่างานจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าช่าง ทาง พยุหะทางนครสวรรค์เนี่ย ทำนะครับ บางครั้งเนี่ยการเข้าด้ามเข้าเล่มต่างๆเนี่ยมันยังมีความ ยังไงอ่ะมันไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะนะครับไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยเหมือนงานที่ ต้นขั้วเขาทำทางพยุหะเขาทำนะครับ มันก็จะมีตำหนิมาให้ดูบ้างนะครับ แต่งานยุคแรกๆเนี่ยอย่างเล่มนี้นะครับ เป็นงานที่ทางช่างพยุหะเขา เขาทำมานะครับทำมา ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นงาน ทาง ทางวัดเขาสมอคอนนะครับ ทางวัดเขาสมอคอนนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็จะมีมีดที่เป็นเอกลักษณ์ของช่างวัดเขาด้วยเนี่ยแบบนี้แบบนี้ก็มีนะครับ แบบนี้ก็หายากนะเดี๋ยวนี้หายากนะครับ เมื่อก่อนก็ก็หาง่ายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยพบเห็นแล้วนะครับ ทั้งสามเล่มนี้ถือว่า เป็นมีดที่สภาพสวยสมบูรณ์เดี๋ยวจะมาให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ โอเค เริ่มจากเล่มนี้เลยนะครับเล่มนี้เนี่ยดูภายนอกเนี่ยอายุงานต่างๆนะครับ เหมือนหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเลยนะครับเรียกว่าเป็นโลหะ ชุดเดียวกันเลยนะครับเป็นมีดงานพยุหะ ชุดแรกๆนะครับชุดแรกๆเนี่ยเราดูจากวัสดุนะครับ ดูจากวัสดุอันนี้ผมพันสายสิญจน์ไว้ตรงนี้จะเป็นเป็นนาคนะครับบริเวณแหวนรัดกันเนี่ยเป็นนาคผมพันไว้เพราะว่า มันมีลักษณะ คอนคอนหลวมๆนิดๆนะครับซึ่งมันเป็นธรรมชาติความเก่านะก็ ลักษณะ โลหะเนี่ยมันจะต่างกันเห็นไหมครับเนี่ยมันจะต่างกัน อายุความเก่าเนี่ยจะต่างกันนะครับอันนี้เป็นงานยุคแรกๆนะครับแล้วลายตอกเนี่ย มันก็จะมีความ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ มี มีความเก่านะฮะมีความเก่าอันนี้เป็นเหล็กขาวนะครับเป็นเหล็กขาว เนี่ย ส่วนลายมือการตอกเนี่ยก็ยัง ไม่สวยงามเหมือนแบบมีดยุคปลายยุคกลางนะฮะเนี่ยนี่เป็นงานยุคต้นๆนะครับเนี่ยงานแบบนี้หายากมากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ เนี่ยงานแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นงานช่างหลักนี่แหละตอกนะครับแต่ว่าลายมือเนี่ยเขายังไม่คงที่เท่าไหร่นะครับลายมือยังไม่คงที่เท่าไหร่ มันก็จะเป็นงานตอกแบบนี้นะฮะ งานขึ้นกระดูกงูต่างๆนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ย ลายเสมาใบโพนะครับมียันนะตรงกลางบางเล่มก็ไม่มีนะครับเนี่ยดูวัสดุนะครับเห็นไหมเดี๋ยวส่องให้ดูนะฮะ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูงานแผ่นรองนะครับอ่าแล้วก็งานแหมนะครับเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์เงินเปอร์เซ็นต์วัสดุเนี่ย ยุคเดียวกับหลวงพ่อกันเลยนะครับยุคเดียวกับหลวงพ่อกันเลยนะครับก็จะประมาณปีหนึ่งกว่าปีหนึ่งกว่าปีสองพันห้าร้อยนิดๆปีหนึ่งกว่านะครับเนี่ย ดูลายต่อนะครับเดี๋ยวนี้เป็นเหล็กขาวนะครับ เป็นเหล็กขาวนะนี่ดูสันเห็นไหมครับเห็นรอยตะไบชัดเจนนะ เห็นรอยตะไบชัดเจน ลายต่อก็จะเป็นลายช่าง วัดเขานี่แหละครับเห็นไหมครับ นะฮะ ดูยันนะครับ นี่ครับ ลายมือก็จะเป็นช่างหลักยุคต้นๆเนี่ยนะครับแต่ว่าลายมือเนี่ยยังไม่คงตัวนะครับยังไม่คล่องยังไม่คงตัวเหมือนมีดยุคปลายยุคกลางนะครับ เราแยกกันที่วัสดุนะครับวัสดุ เห็นไหมลายตอกแต่ก็เป็นมีความลึกชัดธรรมชาตินะครับนี่ ดูวัสดุเห็นไหมครับ ถ้าอยู่ในฝักแบบนี้นะครับ เหมือนหลวงพ่อกันเลยยุคเดียวกับหลวงพ่อกันเลยนะครับเนี่ย แบบเนี้ย เรียกว่าเป็นยุคเดียวกับหลวงพ่อกันเลย ดูวัสดุเห็นไหมครับ งานชุดเดียวกับ มีดหลวงพ่อกันเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เกินปีสองห้าหนึ่งห้าแน่ๆนะครับงาน แบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นี่ดูครับ อันนี้เป็นสายสิญจน์เก่านะครับ ผมก็จะพยายามเก็บมีดที่ให้คงสภาพเดิมมากที่สุดนะครับ ก็จะไม่ไปบิ้วไปทำอะไรมันนะฮะ ดูงานนะครับ เล่มนี้นี่เป็นได้มาจากบ้านเลยนะครับ ก็สภาพก็ บ้านๆเลยนะครับ แต่ก็สวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์ ที่สำคัญคือเป็นลายยุคต้นๆนะฮะ เป็นลายยุคต้นๆ เห็นไหมฮะ การเข้าใบเข้าเล่มเรียบร้อยนะครับ จะแห้งเก่านะฮะ เห็นไหมครับ เดิมนะครับ ไม่มีรอยบุบบี้บีบต่างๆนะครับ นี่ ถือว่าสวยนะครับ เรียกว่ามีดเนี่ยไม่ค่อยได้เจ้าของเก่านี่น่าจะไม่ค่อยได้ดึงออกมาดูนะครับ เรียกว่าทองคำเปลวเนี่ยยังติดอยู่ที่ใบมีดนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ นะครับ นี่ น้ำทองก็ยังอยู่นะครับเนี่ย ตรงที่ไม่ค่อยได้สัมผัสนะฮะเนี่ย โลหะแปะตังนะครับ เห็นไหมครับ การเข้าเล่มเรียบร้อยนะครับ ใส่ฝักเข้าไปนี่แน่นเห็นไหมฮะ น่ารักมากนะครับ สวยด้วยนะครับ แบบนี้ไม่เจอบ่อยๆนะครับ ผมไม่ค่อยได้เจอเลยนะ ในช่วงปีนี้นะฮะ ปี สองห้าหกห้า เนี่ย ไม่ ไม่เห็นแบบนี้ นานมากแล้วนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นยุคต่อมานะครับ อันนี้โลหะจะออกเป็นเหมือนเงินนะครับ เป็นออกเปอร์เซ็นต์เงิน ค่อนข้างเยอะนะครับ คือช่างทำแหมทำแผ่นรองแบบนี้นะครับ ก็จะมีหลายช่างงานพยุหะนะฮะ แต่งานก็ยังคงความเรียบร้อยนะดูครับ ดูการเข้าด้ามเห็นไหมครับ แต่โลหะเนี่ย เปอร์เซ็นต์นาคเนี่ยดูนะฮะ เนี่ยมัน มันจะเริ่มต่างกันแล้วนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นช่วงต่อมานะครับ แต่ว่า แหมนี่เยอะนะครับ แหมแบบนี้นี่จะเป็นหลวงพ่อเดิมเนี่ย นิยมเลยนะครับ นิยมเลย นี่ ดูใบมีดนะฮะ นี่ เล่มนี้เนี่ยอักขระก็จะเริ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ อักขระก็จะสวยงามเรียบร้อยนะฮะ เป็นคำๆเป็นตัวๆแล้วฮะ จำลายมือต่อไว้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงยุคกลางยุคปลายแล้ว แต่เล่มนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ เด็ดทองคำเปลวแล้วก็ยังอยู่เดิมๆนะ เห็นไหมฮะ นี่เขาเล่มเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ เล่มนี้สวย วิธีดูก็จะเหมือนการดูมีดหลวงพ่อกันหลวงพ่อเดิมนะครับคือโลหะ ต่างๆเนี่ยทั้งเล่มเนี่ยมันจะเป็นชุดเดียวกันหมดนะที่ด้ามแล้วก็ที่ฝักเนี่ย โลหะต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสีสันวรรณะใกล้เคียงกันนะครับความเก่า จะ balance กันทั้งเล่มนะฮะ balance กันหมดนะฮะมันจะไม่มีอันไหนมา สะดุดตานะครับเนี่ยนะฮะ นี่มีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน งานพยุหะนะครับงานพยุหะ ราคาเล่นหาก็ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่น สวยๆเลยนะครับสองเล่ม โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นมีด งานช่างวัดเขานะครับก็จะคงเอกลักษณ์เหมือนมีดเล่มใหญ่ๆของหลวงพ่อบุญมีนะครับก็จะเป็น ด้ามไม้ฝักไม้ครับบางบางเล่มก็จะเป็น ด้ามงาก็มีนะครับด้ามงาก็มีแต่วัสดุต่างๆเนี่ยก็จะใช้อลูมิเนียมพันเชือกที่ฝักแบบนี้นะครับเนี่ย ใช้อลูมิเนียมนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยส่วนตรงคอมีดเนี่ยอาจจะใช้พวก ปอกปากกานะครับเป็นมาบิ้วเป็นเป็นกันมีดนะที่ใส่กันมีดแบบนี้นะครับ ส่วนลายตอกนะครับอันนี้จะเป็นใบสแตนเลสแล้วนี่ เป็นใบสแตนเลสนะครับมีดอย่างนี้มีขึ้นตู้วัดด้วยนะครับมีขึ้นตู้วัดนะครับ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยหาง่ายมากนะครับเดี๋ยวนี้นี่ไม่ค่อยได้พบเห็นเหมือนกันนะแบบนี้นะฮะ การเข้าเล่มก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับนี่ ดูนะครับอันนี้จะเป็นน่าจะเป็น หลอดปากกานะครับหลอดปากกา เล่มนี้ก็ถือว่าสวยเดิมๆนะครับทองคำเปลวยังอยู่ครบ นะครับนี่ นะครับลายตอกลึกชัดเป็นธรรมชาตินะครับ เข้าเล่มเรียบร้อยนะครับ คือถ้างานวัดเขาเองเนี่ยเป็นมีดแบบช่างวัดเขาแบบนี้งานเขาก็จะเรียบร้อยนะครับคือเหมือนมันเป็น ของถนัดนะของถนัดที่เขาทำอยู่บ่อยๆนะครับแต่พอมาเขามาเข้าเล่มแบบนี้นะครับมันเหมือนแบบ อ่ามันไม่ใช่งานที่เขาถนัดเท่าไหร่นะครับก็บางเล่มก็เรียบร้อยสวยงามนะครับบางเล่มก็จะมีแบบว่า ด้ามเข้าไม่สนิทบ้างนะครับมีรอย บางทีเนี่ยใบมีดเนี่ยทะลุมา ทางแหมตัวเนี้ยแหมตัวสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างเจอบ่อยมีดหลวงพ่อบุญมีถือเป็นเรื่องปกตินะครับบางคนเห็นแล้วว่ามีดยำมาหรือเปล่านะครับมีดถ้าเป็นมีดหลวงพ่อบุญมีนะครับบางทีในใบมีดเนี่ยมันจะตุงออกมาตรงเนี้ย ค่อนข้างเยอะเนี่ย นี่เล่มนี้เจอเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่แต่นี้ไม่ทะลุบางเล่มทะลุออกมาเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เหมือนแบบเขาวัด สัดส่วนไม่ไม่ ไม่แม่นนะฮะไม่แม่นเท่าช่างพยุหะนะครับบางเล่มเนี่ยจะทะลุออกมาเลย ตรงนี้เจอบ่อยๆนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าเป็นมีดหลวงพ่อบุญมีนะครับ ดูต่อนี่ลายตอกนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นลายบ้านช่างเมืองนะครับบ้านช่างเมือง นี่ ดูเหมือนใหม่นะครับแต่พอส่องเข้ามาเนี่ยมันจะมีความเก่าแฝงอยู่นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามดูที่ฝักนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ความเก่ามันจะมีอยู่นะครับ อลูมิเนียมนี่ก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่เอกลักษณ์เลย เล่มนี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์มาก ราคาเล่นหาจะต่างกับมีดงานช่างพยุหะเยอะเลยนะครับเรียกว่าต่างกันครึ่งๆเลยนะครับ ก็เป็นมีดที่พกพาสะดวกนะครับใช้ง่ายติดตัวได้ง่ายนะครับมีดลักษณะแบบนี้นะครับ ปัจจุบันนี้หายากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็มีความต้องการค่อนข้างสูงนะครับ มีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน มีดปากกานะครับงานช่างพยุหะและก็งานช่างวัดเขาสมอคอนนะครับ ท่านใดมีแบบนี้ต้องการปล่อยบูชาก็ติดต่อผมได้นะครับที่เพจ โน๊ต ศาสตรานะครับที่ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยนะครับ หรือ Facebook ผมก็ชื่อเดียวกับ YouTube ชื่อ niwattasawang นะครับก็เข้าไปแอดเพื่อนหรือส่งข้อความเข้าไปได้นะครับ โอเค ครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะได้ความรู้กันไปบ้างนะครับก็มีมีดอะไรใหม่ๆผมก็จะมาพยายามมา ส่องให้ดูนะครับมาแบ่งปันความรู้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับมีความรู้มาแบ่งปันอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีคลิป ที่ผมเดินทางไปเช่ามีดจากที่ต่างๆก็อาจจะเอามาสลับ ลงบ้างนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ